สวัสดีค่ะ ตอนเย็นเดินเล่นที่ไร่ เดินดูไร่เจอเต่า ออกมาสิ พรุ่งนี้เอา ฟางมากบโคนไผ่แล้ว กบโคนไผ่ไว้ละ ไอ้ที่ขาวๆนะฟาง กบโคนมัน ไม่ให้ดินมันแห้ง ปิดเหรอ เอาแบบนั้นแหละปิดเหรอ ขาวๆนั่นน่ะ พรุ่งนี้จะมาเก็บกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเยอะ ข้างในก็มี ในป่าอ้อยป่าหญ้า เยอะเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะโดนตัดแล้วหญ้ามายาลาบเต็มเลย ไม่ตัดก็ไม่ได้ละ กระเจี๊ยบเยอะอยู่ ไว้ตากแห้งต้มเป็นน้ำกระเจี๊ยบ ปีไม้ยาลาบ ไม่ใส่รองเท้าบูทเข้าไม่ได้เลยนะเนี่ย ในป่า มีใครอยากเล่นไหมคะ หมามุ้ย ลูกมันสวยๆอ่ะ ตูดงอนๆด้วย นู่นน่ะ นั่นน่ะ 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 ตูดงอนๆ สวยดี